ป๊าดพี่น้อง สองดอกนี่บักใหญ่เลยค่ะ โอ้ย ตื่นเต้นค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่ล่ะค่ะ ดอกเห็ดไก่มื้อนี้ 24 สิงหาคมนะคะพี่น้อง ดอกบักใหญ่บักเขือพี่น้องเอ้ย เข้ามาฮอดป่าเห็นแห้งๆ ไก่ว่ามันสิบ่ได้แล้วมื้อนี้ หมานคือเก่าค่ะพี่น้อง ก่อนสิแจ้งของวันที่ 24 นะคะ สิงหาคมค่ะ 2565 ค่ะ งามค่ะ โอ้ย ดอกนี้บักใหญ่เด้ พ้อจั่งซี้มีแฮงย่างนะคะพี่น้อง ใหญ่ค่ะ เบิ่งนะคะพี่น้อง พี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ มื้อนี้ หมานอยู่เด้อค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ กันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้ไก่กับพาพี่น้องเข้าป่ามาหาเห็ดนะคะ เฮากลับมาที่เพชรบุรีคือเก่าละค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 24 สิงหาคม 2565 นะคะพี่น้อง ฝนก็บ่ค่อยตกดอกค่ะทางนี้ ก็ไปลุ้นติดตามซอยกันนะคะ ว่าเฮาสิได้เห็ดหยังแน่ค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ดอกแรกของเฮาก็เป็นเห็ดไข่นะคะพี่น้อง เห็ดไข่คือกันค่ะ น้อยอยู่ค่ะ มันก็เห็ดไข่พี่น้อง มันเป็นตูมอยู่เลย มันเป็นอัน กำลังเป็นกีนะคะ เห็ดไข่ แต่ตุ่มๆ พองามๆ นะคะ เห็ดไข่ค่ะ ตะไคร้นะคะ หน้าแลเด้อพี่น้อง สองดอกเลย สภาพดินออกยากแห้งอยู่นะคะมื้อนี้ เป็นจั่งซี้ล่ะ เบิ่งไกลเบิ่งผืนดินชัดๆ นะ มันเป็นแห้งๆ จั่งซี้ แล้วก็ไปกันเรื่อยๆ ค่ะ งามค่ะ ตะไคร้ค่ะ ดอกนี้งามอยู่ค่ะ เห็นดินแห้งๆ ค่ะ แต่ว่าหมานแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดระโงกนะคะ เบิ่งทางพี้ก็มีเลยค่ะ พุ้นค่ะ พุ้นค่ะ อยู่อันซอกพุ้นก็มีไข่มันค่ะ พุ้นพี่น้องเห็น เดี๋ยวเห็นบ่ขาวๆ อยู่พุ้น เดี๋ยวจิ้มกันเลยเนาะค่ะ ขอมาฮอดป่าเห็ดแห้งๆ ใกล้ว่ามันสิบ่ได้แล้วมื้อนี้ หมานคือเก่าค่ะพี่น้อง ก่อนสิแจ้งของวันที่ 24 นะคะ สิงหาคมค่ะ 2565 ค่ะ งามค่ะ โอ้ ดอกนี้เป็นไงเด้ ขอจั่งซี้มีแฮงย่างนะคะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งค่ะ ไข่ค่ะ ตัวนี้สองเห็นค่ะเนี่ย ดอกนี้บานแล้วค่ะ เห็ดไข่เลยค่ะ กี่หน่อยก็มีนะพี่น้อง นั่นมันกี่หน่อยโพด สองดอก นี่ก็สองดอกค่ะ เห็ดตะไคร้นะพี่น้องนะ หม่องนี้สามตูมเลยค่ะ <laughs> ป๊าด น้องพี่น้อง ใหญ่คัก ใหญ่คัก เบิ่งนะคะพี่น้อง พี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ มื้อนี้ หมานอยู่เด้อค่ะ ดอกนี้บานแล้วค่ะ แต่ว่าเห็ดระโงกขาวเพิ่นทางนี้มันดอกใหญ่นะคะพี่น้อง ระโงกขาวอยู่แล้วค่ะ ป๊าดพี่น้อง สองดอกนี้บักใหญ่เลยค่ะ โอ้ย ตื่นเต้นค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่ล่ะค่ะ ดอกเห็ดไก่มื้อนี้ 24 สิงหาคมนะคะพี่น้อง ดอกบักใหญ่บักเขือพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งกะต่าเฮาค่ะ นี่ค่ะ หมานแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปกันเรื่อยๆ นะคะ นี่ก็ดอกใหญ่ๆ กันค่ะ เกิดในซอกนะคะพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง มือ สองดอก ดอกบานนะคะ เกิดในซอกหินเลยพี่น้อง ดอกนี้บานอีกแล้วค่ะ โอ้ มดเจาะ เอาบ่ได้ซ้ำนะคะ ระโงกขาวค่ะพี่น้อง แต่ว่าดอกน้อยหน่อยดอกนี้นะคะ ดอกนะคะ ระโงกขาวค่ะ โอ้ ยาวนะคะพี่น้อง กำลังเริ่มสิแกงตาแล้วนะคะ เห็ดไข่ค่ะ สามดอกเลยค่ะ ปาด งามคักแน่ค่ะมัน
เธอคุยใครเมื่อกี้
คุยกับเธอนั่นแหละ
หืม สูงนะ
แต่ดอกงามๆค่ะมันนี่
เราโชคดีเราไปเห็นแล้ว
ระโงกขาวค่ะ ตะไคร้ค่ะ แกงคักแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ดินทางล่างก็สิซุ่มกว่าดินทางเขาแน่อยู่ค่ะ ทางเขาหันไกลขึ้นไปมันแห้ง แต่ว่ามีเห็ดไข่อยู่เด้อค่ะ เห็ดไข่นี่พอได้เก็บอยู่ ปีนขึ้นมาเบิ่งหม่องเคยได้นะคะพี่น้อง ระโงก เห็นดอกเดียวบานแล้วพี่น้องเอ้ย ขาเพิ่นเอาได้บ่ ทุกเทื่อไกลมามีแต่ดอกใหญ่ๆนะคะ เทื่อนี้มันมีแต่ดอกน้อยๆดอกพี่น้อง ระโงกเหลืองค่ะ บานแล้วพี่น้อง ระโงกหม่องนี้ไหมคะพี่น้อง เดี๋ยวลงไปยังเห็นอยู่ในโขดหินยังสั่นอยู่นะคะ เดี๋ยวเก็บกันเลยค่ะ บานบานบักใหญ่พี่น้อง เบิ่ง สุดยอดของความใหญ่เพิ่นพุ้น เดี๋ยวลงไปเอาดอกพุ้นค่ะ สมาดอกใหญ่ดอกสวยแท้พี่น้อง หญ้าบังบ่คะ โอ้ย งามๆค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ อยู่ในซอกหินเลย เห็ดระโงกขาวร้านนี้เพิ่นสิขาใหญ่นะคะ เบิ่งขาเพิ่นนี่ค่ะ แกงแซ่บๆด้วยค่ะ ล้นกะต่าค่ะ ระโงกเหลืองค่ะ มีอยู่ดอกเดียว ดอกนี้มันระโงกขาวค่ะพี่น้อง ดอกบักใหญ่ค่ะเบิ่ง เห็ดไข่ค่ะ
เริ่มดอกแล้วเห็นไหม เห็นอะไรแวบๆอยู่
ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้เหลือง พูนค่ะดอกหนึ่ง ตะไคร้นะคะ ทางพุ้นก็มีค่ะ มันนั่น ถ้าเป็นตะไคร้เหลืองมันสิดอกบ่ใหญ่นะคะพี่น้อง มันสิดอกส่ำนี้ล่ะ นี่แหละ ก็ว่าแม่นดอกส่ำเห็ดดินนี่เฮาเหลียวเบิ่ง แต่ว่าก็ซุบแซ่บคือกันล่ะค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นเห็ดที่ว่าเฮาได้ในมื้อนี้นะคะพี่น้อง เบิ่งแหน่ล่ะค่ะ เห็ดระโงกไก่มีแต่ดอกงามๆเด้อค่ะมื้อนี้ ระโงกขาวล้วนๆเลยค่ะ แล้วก็ได้อันเห็ดตะไคร้แน่นะคะ กะต่านี่สิเป็นดอกบานของเพิ่นค่ะ โอ้ย หมานคักหมานแน่ค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่นำแน่เด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ